ครับสวัสดีครับบ้านเฮาเหล่าล้อครับ
บ้านเฮาเหล่าล้อ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ
นี่เฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มกินครับ หน่อไม้ส้มเฮ็ดอยู่ เอาหน่อไม้จากกอเนียนนะครับ แปรสภาพเป็นหน่อไม้ส้มไว้บ่มีภาชนะใส่อัดใส่ขวด น้ำอัดลมครับ เตรียมเครื่องอยู่ครับเตรียมอะไรเตรียมอุปกรณ์อยู่ครับเฮ็ดแกงหน่อไม้ส้ม เอาปลาข่อแกงใส่นี่ครับหน่อไม้ส้มอยู่ในหม้อนี่ แกงกินแซ่บๆครับมื้อนี้เมนูนำเสนอคือแกงหน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองใส่ ปลาข่อครับ ปลาข่ออยู่ในถุงครับ ไปได้มาจากตลาดครับซื้อปลาข่อมา2ตัวครับปลาข่อไข่มีไข่น้ำ เฮ็ดแกงหน่อไม้ส้มกินครับเดี๋ยวเตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์เตรียมอะไรมันไว้ก่อนครับอย่างที่แกงครับตอนนี้เตรียมไว้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมาเบิ่งนำกันครับหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อแซ่บๆครับ บุกอยู่ในหม้อนี่ครับมันยังครับแกงหน่อไม้ส้มครับ ใส่หมากพริกใส่หัวขิงไข่ที่ตะไคร้ลงไปครับแล้วก็เอาเนื้อปลาลงไปครับนี่แกงปลา ข่อใส่หน่อไม้ส้ม เป็นตาแซ่บครับกินหอมคักครับเนี่ย ปลาข่อตัวหนึ่งพอดีเลยครับแกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้มหรือหน่อไม้ดองครับ ใส่หั่นหมากพริกลงไป หั่นตะไคร้ลงไปก็หอมแล้วครับหน่อไม้ส้มหน่อไม้ดองครับแซ่บๆเด้อกันครับพี่น้องครับแกงปลาข่อ ใส่หน่อไม้ดองหรือหน่อไม้ส้ม
แล้วก็เตรียมเครื่องปรุงผงนัว
แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อครับเป็นจั่งใดพี่น้องเป็นตากินดีเลยครับหอมๆเลี้ยงน้ำลายเลยครับผู้ใดบ่ทันกินข้าวมากินข้าวนำกันเด้อครับ แกงหน่อไม้ส้มใส่ปลาข่อปลาข่อกับปลาข่อแม่ไข่ครับมีไข่น้ำครับนี่เห็นบ่ครับอยู่ในหม้อนี่เดี๋ยวเจ้านายก็จะตักใส่ถ้วยไปกินครับ นะครับมากินข้าวนำกันครับ แกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้มครับเนื้อหน่อไม้ดองนี่ครับแซ่บๆครับนะครับมาครับ แกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้มครับตักออกมาแล้วอยู่ในถ้วยครับ ปลาข่อกับปลาข่อไข่ครับเป็นตากินนี่เลยครับแซ่บๆครับ มากินข้าวนำกันครับแกงปลาข่อใส่หน่อไม้ส้มครับมื้อนี้แซ่บๆนัวๆครับหิวข้าวแล้วมาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าวมาครับมากินข้าวนำกันครับ ครับกล้วยน้ำว้าเป็นกล้วยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของคนเฮาครับ ควรจะกินมื้อละหน่วยครับ เป็นไปได้ครับกินมื้อละหน่วยครับกล้วยน้ำว้าอย่างดีครับนี่กล้วยจากสวนครับ